ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ต่อคิวต่อคิว
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ
เออพี่ป่านเดินนำไป
ครับ
คือดี
ไม่แห้งนะฮะ
ว่าอะไรนะ อะไรนะ
ครับ
อ๋อเออนี่ไงเขาเรียบร้อย เดี๋ยวหน้าไป
ครับ ครับ ซ้อมลีดเป็นไงบ้าง
อุ้ย
แน่
เต็มมาก
เต็ม
เซ็กซี่
ตีลังกาด้วยนะจ๊ะบอกเลย
ถ่ายรูปรวมไหม
มา
รูปรวมกันเถอะ เดี๋ยวรถจอดนานไม่ได้
หนูขอเดี่ยวก่อนได้ปะ
ถ่ายรูปรวมกัน
พันแล้วหนูตกรอบขอเดี่ยวก่อนได้ปะ
มา